ปัจจุบันเรื่องราวแฟชั่นกับการแข่งขันกีฬา คือสิ่งที่แยกออกจากกันแทบไม่ได้นะครับ ทุกการแข่งขันกีฬาเรามักจะเห็นแฟชั่นต่างๆ ที่มีวิวัฒนาการนับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแต่งกายทั้งภายในและภายนอกสนามแข่งขัน รวมไปถึงแฟชั่นรอยสักที่กำลังเป็นที่นิยมอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งแฟชั่นอีกหนึ่งอย่างที่มีมาช้านานและยังคงกลายเป็นสีสันแทบทุกวงการกีฬานั่นก็คือทรงผมของนักกีฬานั่นเองโดยวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องทรงผมเดดล็อคของนักฟุตบอลรายหนึ่ง ที่ต่อมานะครับได้กลายเป็นไอคอนของทรงผมในยุค 90 ต่อเนื่องจนถึงปี 2000 ซึ่งหลายคนพอจะเดาออกนะครับ นั่นก็คือเฮนริค ลาร์สัน อดีตกองหน้าระดับตำนานของทีมชาติสวีเดน ที่นอกจากจะเป็นที่จดจำในเรื่องของฝีเท้าและการยิงประตูแล้ว ลาร์สันยังถูกจดจำในฐานะไอ้หนุ่มเดดล็อคผู้ไว้ทรงผมอันน่ารำคาญ และบางครั้งบางทีนะครับก็อาจจะรำคาญใจสำหรับกองหลังฝ่ายตรงข้ามด้วยเฮนริค ลาร์สันเกิดเมื่อวันที่ 20 กันยายน ปี 1971 นะครับในเมืองเฮลซิงบอร์กโดยฟรานซิสโก ดาโลซาพ่อของเขาอพยพมาจากหมู่เกาะเคปเวิร์ดส่วนคุณแม่เอวาเป็นชาวสวีดิชนั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเฮนริค ลาร์สันถึงมีผิวสีคล้ำมากกว่าชาวยุโรปโดยทั่วไป ผมเคยถูกเหยียดเชื้อชาติมาบ้างแล้ว เพราะตอนนั้นมันเป็นเรื่องผิดปกติที่จะมีเด็กผิวคล้ำที่โรงเรียน ผมเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่มีผิวสีคล้ำ โดยเมื่อลาร์สันอายุได้ 12 ปีนะครับ พ่อแม่ของเขาก็แยกทางกัน ก่อนที่เขาจะตัดสินใจใช้นามสกุลของแม่ เพราะน่าจะทำให้ได้รับการยอมรับในสวีเดนได้ง่ายขึ้น ในขณะที่โลกของฟุตบอล คุณพ่อดาโลซาซื้อลูกฟุตบอลให้ลาร์สันเมื่อตอนอายุ 1 ขวบครึ่ง ก่อนที่ลาร์สันจะพากันไปเตะฟุตบอลกับเพื่อนๆณสนามใกล้ๆบ้าน ซึ่งลาร์สันได้แรงบันดาลใจในการเล่นฟุตบอลจากการติดตามชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลอังกฤษ นอกจากนี้พ่อและแม่ยังนำวิดีโอเรื่องราวประวัติของเปเล่มาให้ลาร์สันติดตามด้วย ต่อมานะครับลาร์สันในวัย 18 ปี เขาเริ่มจะทำทรงผมเดดล็อคเพื่อเป็นการคิดถึงคุณพ่อที่มีเชื้อชาติมาจากหมู่เกาะเคปเวิร์ดและเริ่มเล่นฟุตบอลกับทีมในบ้านเกิดอย่างโฮกาบอก BK โดยกลายเป็นกำลังสำคัญของทีมจากการลงสนาม 64 นัด ยิงไป 23 ประตู ก่อนจะย้ายไปอยู่กับยักษ์ใหญ่แห่งสวีเดนอย่างเฮลซิงบอร์กในปี 1992 โดยวัยเพียง 21 ปีนะครับ อย่างไรก็ตามในเรื่องของอายุหาใช่ปัญหาของลาร์สันแถมชื่อของเขายังเริ่มดังไปไกลถึงต่างแดนจากการตะบันไป 51 ประตูจากการลงสนาม 56 เกม ในฤดูกาล 1992 ถึง 1993 หลังจากนั้นครับดูเหมือนว่าลีกสวีเดนจะเล็กเกินไปสำหรับดาวยิงเดดล็อกรายนี้ โดยในปี 1993 นะครับลาร์สันย้ายไปผจญภัยในต่างแดนครั้งแรกกับสโมสรเฟนูดในลีกแดนกังหันลมด้วยค่าตัว 295,000 ปอนด์ โดยในเวลาเดียวกันลาร์สันก็ถูกเรียกตัวติดทีมชาติสวีเดนชุดใหญ่เป็นครั้งแรกด้วย หลังจากที่เคยผ่านการรับใช้ชาติในรุ่น U21 มาแล้วลาร์สันค้าแข้งกับสโมสรเฟนูดเป็นเวลา 3 ฤดูกาลนะครับ ลงสนามไปทั้งหมด 101 นัดและยิงไป 36 ประตู และอยู่ในชุดคว้าแชมป์ฟุตบอลถ้วยแดนกังหันลม 2 ปีซ้อน นั่นก็คือในฤดูกาล 1993 ถึง 1994 และ 1995 ถึง 1996 นะครับ หลังจากนั้นในปี 1997 ลาร์สันแจ้งกับสโมสรว่าต้องการย้ายออกจากสโมสร จนเกิดข้อพิพาททางกฎหมายเกี่ยวกับสัญญา ซึ่งเฮนริค ลาร์สสันอ้างว่ามีเงื่อนไขในการปล่อยตัว หากมีทีมยื่นข้อเสนอไม่น้อยกว่า 600,000 ปอนด์เข้ามา และสุดท้ายลาร์สสันก็ชนะคดี และได้เซ็นสัญญากับสโมสรกลาสโกเซลติกยักษ์ใหญ่แห่งศึกสกอตติชพรีเมียร์ลีกด้วยค่าตัว 650,000 ปอนด์ในเดือนกรกฎาคม ปี 1997 ฤดูกาลแรกกับทัพม้าลายเขียวขาว ลาร์สันรับบทเป็นกองหน้าเคียงข้างกับดาเรนแจ็กสัน ไซมอน ดอนเนลลี่ และฮารอน แบทบักท่ามกลางเสียงค่อนขอดเหยียดหยามว่าเซลติกซื้อกองหน้ารายนี้มาร่วมทีมเพราะทรงผมเดดล็อกอันเป็นที่สะดุดตา แต่ความจริงแล้วหาเป็นเช่นนั้นไม่ เพราะพวกเขาเพิ่งจะได้ว่าที่ดาวยิงระดับตำนานในแบบที่สโมสรไม่เคยมีมาก่อนมาร่วมทีม โดยเฮนริค ลาร์สสันพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นพร้อมกับสยบเสียงวิพากษ์วิจารณ์เรื่องทรงผม ด้วยการยิงประตูเป็นว่าเล่นนะครับ ซึ่งเพียงฤดูกาลแรกกับเซลติกเขายิงไป 19 ประตูจาก 49 เกม คว้าตำแหน่งรองดาวซัลโวไปครอง พร้อมกับพาเซลติกคว้าแชมป์แดนขี้เมา หลังจากนั้นหัวหอกเดดล็อกก็กลายเป็นกำลังสำคัญของเซลติกมาโดยตลอด นอกจากฟอร์มการถล่มประตูประหนึ่งเครื่องจักรสังหารแล้ว ทรงผมเดดล็อกของลาร์สันก็กลายเป็นเครื่องหมายการค้าทั้งในแง่บวกและในแง่ลบด้วย ยกตัวอย่างเช่น เวลาที่ผู้เล่นล้อมวงกันดีใจ แต่สำหรับผู้เล่นบางรายกลับดูเหมือนไม่อยากจะเข้าใกล้แข้งรายนี้สักเท่าไหร่ โดยในเวลาต่อมานะครับ เราก็ได้เห็นที่คาดผมของเฮนริค ลาร์สสันที่กลายเป็นอีกหนึ่งแฟชั่นที่ช่วยป้องกันไม่ให้เส้นผมบดบังการมองเห็นเวลาที่อยู่ในสนามนะครับ อย่างไรก็ตามครับสุดท้ายความรำคาญก็ถือที่สิ้นสุด โดยในเดือนกันยายนปี 2000 มี story ที่น่าสนใจเกิดขึ้นเกี่ยวกับเฮนริค ลาร์สสันหลังจากที่กองหน้าสวีดิชรายนี้ตัดสินใจครั้งใหญ่ด้วยการตัดผมเดรดล็อกของตัวเองที่ไว้มานานกว่า 10 ปีทิ้ง โดยมีการเปิดเผยข้อมูลจากเอลเลนคอลลินช่างตัดผมหญิงที่ต้องต่อสู้กับโรคมะเร็งเต้านม โดยเธอเปิดร้านทำผมไฮแลนด์และมีดาวเตะชื่อดังอย่างนิวเลนนอนเข้ามาใช้บริการเป็นขาประจำ เอลเลนกล่าวถึงวินาทีที่กองหน้าทีมชาติสวีเดนมาใช้บริการพร้อมออเดอร์ให้หั่นเดรดล็อกของตัวเองทิ้ง เขาพูดกับฉันว่าเอเลนพรุ่งนี้มีเกม และเขาไม่อยากให้เส้นผมเข้าตาตอนเล่นฟุตบอล ลาร์สันเอาเดดล็อกทั้งหมดไปและทิ้งไว้ให้ฉันหนึ่งเส้น ซึ่งเราใส่กรอบและประมูลเพื่อการกุศลสำหรับเด็ก เขาเป็นนักฟุตบอลที่น่ารักมาก ถ่อมตัวที่ตลกก็คือฉันเป็นแฟนของกลาสโกเรนเจอร์หลังจากเปลี่ยนทรงผมนะครับจนเหมือนคนใหม่ แต่ฟอร์มการถล่มประตูของลาร์สันยังคงเป็นคนเดิม โดยเกมแรกที่ลาร์สันลงสนามโดยปราศจากเดดล็อกบนกระบาลก็คือเกมลีกที่เซลติกบุกไปตามตีเสมออเบอร์ดีน 1-1 ซึ่งฮีโร่ที่ช่วยเซลติกรอดพ้นจากความพ่ายแพ้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน นั่นคือเฮนริค ลาร์สสันที่ยิงประตูเซฟชีวิตให้ทีมตีเสมอในช่วงท้ายเกม แถมยังเป็นประตูที่เกิดขึ้นจากลูกโหม่ง จนถูกนำไปล้อว่านี่อาจจะเป็นครั้งแรกที่หนังศีรษะของลาร์สันสัมผัสลูกฟุตบอลเลยทีเดียว จบฤดูกาล 2000 ถึง 2001 นะครับลาร์สันตะบันไปถึง 35 ประตูจากการลงสนาม 37 นัดในลีก พาทีมคว้าแชมป์ลีก พร้อมคว้าตำแหน่งดาวซัลโว ได้เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ย้ายมาค้าแข้งในถิ่นปาร์คเฮดในขณะที่อีก 2 ฤดูกาลต่อมาลาร์สันก็ยังแรงไม่ตกนะครับพาทีมป้องกันแชมป์สำเร็จพร้อมกับครองตำแหน่งดาวซันโวอีก 2 สมัย เท่ากับว่าลาร์สันคว้าตำแหน่งดาวซันโวลีกแดนขี้เมา 3 ปีติดต่อกัน ด้วยการซัดไป 29 ประตูจากการลงสนาม 33 เกม ในฤดูกาล 2001-2002 และยิงอีก 30 ประตูจากการลงสนาม 37 เกม ในฤดูกาล 2002-2003 นะครับโดยตลอด 7 ฤดูกาลที่ลาร์สันอยู่รับใช้ทีมม้าลายเขียวขาวลงสนามไปทั้งสิ้น 313 นัดยิงไป 242 ประตู พร้อมกับคว้าแชมป์สกอตติชพรีเมียร์ลีกมาครองได้ถึง 4 สมัย สกอตติชคัพอีก 2 สมัย สกอตติชลีกคัพอีก 2 ครั้ง รวมทั้งได้รองแชมป์ยูฟ่าซูเปอร์คัพเมื่อปี 2003 ด้วย ซึ่งหลังจากที่ลาร์สันหมดสัญญากับเซลติก เจ้าตัวก็ย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนาเป็นช่วงสั้น 2 ฤดูกาล แต่ก็ยังอุตส่าห์จารึกชื่อตัวเองอยู่ในทีมชุดแชมป์ลาลิกาสเปนของเจ้าบุญทุ่มได้ถึง 2 สมัย ในฤดูกาล 2004-2005 และ 2005-2006 นะครับที่คว้าดับเบิลแชมป์ทั้งลาลิกาสเปนและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปี 2006 ครับแม้ว่าลาร์สันจะย้ายกลับไปเล่นกับทีมอู่ข้าวอู่น้ำอย่างเฮลซิงบอร์กแต่กลับมีข้อเสนอจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้ามาจนทำให้เจ้าตัวไม่สามารถปฏิเสธข้อเสนอนี้ได้แม้ว่าเป็นเพียงสัญญายืมตัวระยะสั้นก็ตามโดยในระยะเวลา 10 สัปดาห์ที่ลาร์สันย้ายมาสวมเสื้อยูนิฟอร์มปีศาจแดงเจ้าตัวกลายเป็นที่ยอมรับอย่างรวดเร็วนะครับด้วยความเป็นมืออาชีพที่เต็มเปี่ยมรวมไปถึงทัศนคติที่ยอดเยี่ยมจึงไม่แปลกที่เหล่าสาวกปีศาจแดงจะเรียกร้องให้สโมสรลังเฮนริค ลาร์สันไว้อยู่กับทีมต่อไปณเวลานั้นลาร์สันกล่าวถึงช่วงเวลาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งเจ้าตัวเคยย้ายมาเล่นด้วยสัญญายืมตัวระยะสั้นเมื่อฤดูกาล 2007 ว่าสิ่งเดียวที่ผมเสียใจตลอดอาชีพการค้าแข้งคือการไม่ได้อยู่ที่นั่นต่อจนจบฤดูกาลโดยครั้งนั้นนะครับลาร์สันบันทึกสถิติไว้ที่การลงสนาม 13 นัดยิงไป 3 ประตูโดยณตอนนั้นครับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันพยายามโน้มน้าวทุกวิถีทางเพื่อให้ลาร์สันอยู่กับทีมต่อแต่ลาร์สันได้ให้สัญญากับครอบครัวและเฮลซิงบอกว่าจะกลับไปแขวนสตั๊ดที่บ้านเกิดโดยเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันกล่าวยกย่องเฮนริค ลาร์สันว่าเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมสำหรับยูไนเต็ดมีความเป็นมืออาชีพมีทัศนคติที่ยอดเยี่ยมทุกสิ่งทุกอย่างที่ลาร์สันทำไว้ในช่วงเวลาสั้นๆมันช่างยอดเยี่ยมจริงๆที่กลาสโกเซลติกลาร์สันกลายเป็นราชาจอมถล่มประตูแดนขี้เมาและพาทีมพุ่งชนความสำเร็จมาแล้วมากมายแถมยังเป็นการแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวส่วนที่แมนยูไนเต็ดนะครับลาร์สันสนุกกับช่วงเวลาการยืมตัวสั้นๆแต่ก็ยังเป็นที่ยอมรับในระดับสูงแถมยังเข้าไปนั่งในหัวใจและความทรงจำของแฟนๆปีศาจแดงได้ในช่วงเวลาไม่กี่สัปดาห์ขณะที่บาร์เซโลนานะครับลาร์สันลุกจากมานั่งสำรองเพื่อพลิกสถานการณ์ในนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี 2006 พร้อมกับนำเจ้าบุญทุ่มคว้าแชมป์ยุโรปเป็นครั้งแรกในรอบ 14 ปีในปี 2009 ครับลาร์สันประกาศแขวนสตั๊ดอย่างเป็นทางการและเริ่มรับงานโค้ชในบ้านเกิดกับทีมแลนสโคนาก่อนที่จะย้ายมาคุมฟักเคนเบิร์กในปี 2013 โดยงานล่าสุดนะครับคือการคุมอดีตทีมเก่าอย่างเฮลซิงบอร์กที่เข้ารับงานเมื่อต้นปี 2015 ก่อนจะออกจากตำแหน่งในช่วงปลายปี 2016 นะครับสำหรับผลงานในทีมชาติสวีเดนนะครับลาร์สันติดทีมชาติสวีเดนชุดใหญ่ครั้งแรกเมื่อปี 1993 จนถึงปี 2009 รวมทั้งสิ้น 106 นัด ซัดให้ทีมชาติไปทั้งหมด 37 ประตู และอยู่ในทีมชาติสวีเดนชุดคว้าอันดับ 3 ฟุตบอลโลกปี 1994 ที่สหรัฐอเมริกาด้วย และหากคุณชื่นชอบเรื่องราวของตำนานกองหน้าผู้มาพร้อมกับแฟชั่นอย่างเฮนริค ลาร์สสันคนนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเจาะเกมกับรายการย้อนรอยลูกหนังไว้ด้วยนะครับ และสำหรับคลิปหน้าอยากให้พาไปย้อนรอยกับแข้งระดับตำนานคนไหน คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ